สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธโรลสลอย ที่สุดแห่งรถยนต์หรูที่ให้มากกว่าการขับขี่ เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นที่สุดในชีวิต พร้อมเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชัดเจน ด้วยการผลิตที่เป็นไปตามความต้องการของลูกค้า ความเชี่ยวชาญ ผนวกกับศิลปะในการผลิต โดยการใช้วัสดุที่คัดมาเป็นการเฉพาะ พร้อมเครื่องยนต์อันทรงพลัง ที่เร่งแรงขับเคลื่อนได้อย่างใจ เช่นเดียวกับรถสปอร์ต ซึ่งทำได้อย่างสุนทรี นุ่มนวล ราวกับอยู่บนพรมวิเศษค่ะ
อีกระดับแห่งความภาคภูมิใจของผู้ครอบครองรถยนต์โรลสลอย ลงตัวด้วยความเป็นที่สุดของความหรูหรา และตอบสนองทุกความต้องการให้กับผู้นำผู้ที่ใฝ่ฝัน